Say hi ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเลเวอร์สวันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Adventure กันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง unit 2ตัวนะครับที่เป็น unit สำคัญมากในเกมนี้เป็น unit ในการปั๊มเงินนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถอัพตัวละครไปลง หรือเงินใน wave ต่อๆไปได้มากกว่าเดิมนะครับ ก็คือบูมากับสปีดวากอนนั่นเองนะครับ ข้อแตกต่างมันคือยังไง มันอัพยังไง มันลง wave ยังไง และมันเหมาะสมที่จะไปลงที่ไหนนะครับ โอเค ผมเข้าเรื่องไวๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า2 unit นี้เนี่ยวิธีการเอาลงทีมหรือการเอาไปเล่นเนี่ยแยกเป็น 2 แบบคือเอาไปลงเป็นทีมก็คือเล่นกันหลายๆคน ถ้ามีทีมอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเยอะเลย คุณจะเอาอะไรลงไปก็ได้สำหรับในแง่มุมของผมนะ เลือกลงไปเลยนะครับ ไปตัดสินใจกับเพื่อนในทีมเอาเองนะว่าจะเอาอะไรไปยังไง แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำสายโซโล่นะครับ ก็คือแบบผมนั่นแหละ คือผมเวลาเล่นเกมนี้ผมเล่นคนเดียวตลอด ไม่มีทีมไม่ได้ไปหาตี้ลง ไม่ได้สร้างตี้ลง ผมผ่านทุกคอนเทนต์เนี่ยด้วยตัวผมเองคนเดียวนะครับผม การหาของ EVO หาตัว Secret อะไรเงี้ย ผมลงคนเดียวหมด ไม่มีทีมใดๆทั้งสิ้น วันนี้เราจะมาสอนคนที่เริ่มเล่นคนเดียวนะครับผม เพราะว่ามันจะต่างกับการเล่นหลายคนนั่นเอง โอเค เจ้า2 unit นี้ถามว่าลงคนเดียวลงยังไง เลือกยังไงเอาไปลงทีม ผมพูดแบบประโยคสั้นๆเลยก็คือบูมาเอาไปลงด่านยาวๆ ส่วนสปีดวากอนเอาไปลงด่านสั้นๆ ที่ไว้ทำ quest เอาไว้ผ่านนู้นผ่านนี้ด่านสั้นๆ เอาสปีดวากอนไปลง อันนี้คือพูดถึงการแยกลง 2 ตัวก่อนนะ บูมาเอาไปลงด่านยาวๆ คิดว่าด่านไหนมันยาวเลยเอาบูมาไป แล้วก็คิดว่าด่านไหนมันสั้น เอาไว้เคลียร์ไวๆ ให้เอาสปีดวากอนไป อันนี้คือข้อแตกต่างข้อแรก ข้อที่ 2 ก็คือสามารถเอาไปลง 2 ตัวพร้อมกันได้ไหม ได้ แต่ว่ามันจะมีประโยชน์สูงสุดก็คือการที่คุณเอาบูมากับสปีดวากอนลงไปเนี่ย ด่านที่จะต้องเล่นอ่ะจะต้องเป็น infinite สำหรับผมนะสำหรับผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องเอาไป 2 ตัวในทุกที่นะครับ จะสังเกตได้ว่าคนส่วนใหญ่ก็หยิบไป 2 ตัวทุกที่แล้วแบบบางทีไปเล่นคนเดียวแล้วมันจะไม่ผ่านนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมเลือกที่จะเอาบูมาไปเล่นแค่ที่นี่เลย แค่ infinite เนี่ยครับไร้ที่สิ้นสุดเนี่ย ผมเลือกที่จะเอาบูมาไปแค่ที่นี่เลย ที่อื่นผมไม่เอาไปเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่ามันใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ ผมเอาสปีดวากอนเนี่ยไปเล่นทุกที่เลย ปัจจุบันเนี่ยทีมปัจจุบันที่ผมเอาไว้เคลียร์ทุกที่ยกเว้นInfinite เนี่ย Challenge Story Story Hard Raid ปัจจุบันเนี่ย ทุก raid เลย Blizzard Town ผมเล่นเป็น Solo Act 4แหละนะครับ แล้วก็ Infinity Castle เอาไว้ลงหาเพชรอะไรเงี้ย ผมไม่เอาบูม่าไปเลย เพราะว่าบูม่าเนี่ยมันขายไม่ได้นะครับ ข้อเสียคือมันขายใน wave สุดท้ายไม่ได้ แล้วก็ Speed Wagon เนี่ยมันขายใน wave สุดท้ายได้ ถามว่าทำไม เพราะว่า wave สุดท้ายเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่เราจะตีบอสไม่ผ่านนะครับ บอสเนี่ยมันจะเดินมา มันจะมีเกราะมีโล่อะไรของมันก็ตามแต่เนี่ย คือการที่ Speed Wagon มันขายได้ มันทำให้เรามีทุนใน turn สุดท้าย เพื่อที่จะไปอัพ unit 1 unit อัพเป็นอีก skill หนึ่งอัพเป็นอีกขั้นหนึ่งหรือแรงขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลย ผมเลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กว่าบูมาแน่นอนบูมาคือมันให้เงินเยอะก็จริงนะ แต่ wave สุดท้ายเนี่ยเราไปจ่ายกับมันเยอะๆ อัพมันเยอะๆอะไรเงี้ย แล้ว turn สุดท้ายมันขายไม่ได้นะครับ คือมันได้เงินเยอะก็จริงใน turn สุดท้าย แต่ว่าเราจ่ายไปเยอะแล้ว แล้วถ้าตัวละครเราอะ อัพเขาเรียกว่าอัพ skill ไม่ถึงขั้นอะ มันไม่คุ้มสำหรับผมนะครับ อันนี้คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเล่นมาทั้งหมดเลยนะ ก็ง่ายๆ ให้ผมสรุปก็คือ Speed Wagon ไปได้ทุกที่ เอาไปได้ตัวเดียว เอาไปตัวเดียวก็ได้ จัดทีมเอาไปตัวเดียวเลย แล้วก็ทีมที่เหลือของทุกคนเนี่ย อยากจะให้เน้นเป็น damage ให้เน้นเป็นสถานะต่างๆ นานา เอาลงไปเล่นนะครับผม แล้วก็ตัดบูมาไป อันนี้คือในแง่มุมของผมนะ อย่าไปใส่ 2 ตัว ถ้าจะไปลงทีมสั้นๆ ถ้าจะไปหาของแป๊บเดียว 15 wave 20 wave ไม่ต้องใส่ไป แต่ถ้าลง Infinite ปั๊มเงิน ปั๊ม skill อยากให้ทำ damage เยอะๆ ทำ damage สูงๆสำหรับผมก็บูมาเอาบูมาไปด้วย เอาสปีดวากอนแถมไปด้วย ระยะยาวด้วยเงินเยอะ ปึ้ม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 เป็นหมื่น เป็นหมื่น เป็นหมื่นนะครับ เป็นระยะยาวที่ดีนะ โอเค ผมว่าหวังว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับ แล้วก็มีพี่ๆสอบถามกันเข้ามาอีกนะครับ ในคอมเมนต์ล่าสุดที่ผมมาทำคลิปนี้เนี่ยเขาสอบถามว่าเราจะต้องวางตัวยังไง เราจะต้องอัพตัวละครแบบไหนอะไรเงี้ย ผมขอตอบก่อนเลยนะว่ามันแล้วแต่ด่านด้วยนะครับ มันต้องแล้วแต่ด่านด้วยว่าเราเล่นด่านไหนแล้วต้องอัพตัวละครแบบไหน เอาอย่างเช่นยกตัวอย่างเลย ล่าสุดที่ผมรู้สึกว่าลงโซโล่แล้วยากมากเนี่ยก็คือเป็นด่านโจโจ้นะครับ ด่านโจโจ้ใหม่ของโจสุเกะอะเนี่ยบิสาทาวเนี่ยมันยากมากเพราะว่าในแง่มุมของผมอะคือตัวด่านมันจะมีตัวที่วิ่งเร็ว ตัวที่แบบเลือดเยอะ ตัวที่เกราะเยอะอะไรเงี้ยเราจะต้องตัดสินใจเองนะครับว่าเราจะหยุดอัพเงินเมื่อไหร่ แล้วมาอัพตัวละครเมื่อไหร่ คือดูเอาอะดูตามสถานการณ์ว่าไอ unit ที่เราลงไปทีมที่เราจัดมาวางลงไปแล้วอะมันยังคุมสถานการณ์ได้อยู่ไหม นะครับ ถ้าคุมสถานการณ์ได้อยู่ยังปล่อยได้เรื่อยๆคุณก็เลือกอัพเงินไปก่อนนะครับ แล้วถามว่าอีก trick หนึ่งที่ผมจะให้ไปแล้วกันผมจะเข้าไปแป๊บเดียวนะครับไม่ได้เล่นจนจบนะ เข้าไปแป๊บเดียวผมจะแนะนำเป็นด่านนี้ละกันสมมุติว่าถ้าลง story ของ Overlord อะ act ไหนก็ได้แล้วแต่คุณเลย ลง story Overlord Infinite ก็ได้ ผมพาลงไปแป๊บหนึ่ง นะครับแล้วจะอธิบาย trick เพิ่มเติมให้ในการเล่นโซโล่เล่นคนเดียวนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะอันนี้คือผมเล่นคนเดียวผมก็เลยใช้วิธีนี้ตลอดนะครับ คือ คนส่วนใหญ่เวลาเล่นเนี่ยคือเขาจะชอบไปวาง unit ที่ หน้าก่อนที่มอนมันจะออกมาเลยซึ่งผมไม่แนะนำนะถ้าเล่นคนเดียวอ่ะไม่แนะนำให้ไปวางที่แบบเนี่ย คือมอนมันจะออกมาจากตรงนี้คนส่วนใหญ่เขาก็จะมาวางตรงนี้วางตรงนี้อะไรเงี้ยวางเงินอะไรเงี้ยคือมันจัดทุกอย่างไม่ทันนะครับถ้าคุณเล่นคนเดียวแต่ถ้าเล่นหลายคนอ่ะคุณจะวางข้างหน้าแล้วให้เพื่อนวางข้างหลังดักอะไรเงี้ยมันไม่มีปัญหา ก็คือ trick หนึ่ง trick ที่ผมจะให้ไปในการวางตัวเงินวาง unit อะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็คือ trick ในการที่ คุณอ่ะมาอยู่ให้ไกลที่สุดจากจุดมอนเกิดเลยสมมุติมอนเกิดตรงเนี้ย ใช่ไหม คุณมาอยู่ให้ไกลที่สุดเลยแล้วสิ่งที่จะทำคือคุณฟาร์มเงินให้ได้มากที่สุดคุณดูแบบว่าดูระยะการ ทำงานของ map ด้วยนะคือถ้า map มันสั้นอาจจะใช้วิธีนี้ไม่ได้แต่ถ้า map มันยาวคุณมีเวลาฟาร์มเงินคุณฟาร์มก่อนเลยสำหรับผมอันนี้คือผมไม่ได้เอาบูม่ามานะ map นี้จริงๆต้องเอาบูม่ามามันถึงจะดีคุณก็ฟาร์มทุกอย่างให้พอไปเลย นะครับรอจนกว่าเขาจะเดินมาถึงแล้วคุณค่อยวาง wave วางตัวละคร ถามว่าวิธีการวางของผมผมวางไงผมวางติดกันหมดเลยให้มันอยู่แบบ pattern เดียวกันเอาให้มันแบบไม่ผ่านเลย เนี่ยตอนนี้เขายังเดินมาไม่ถึงนะครับผมก็ อัพไปก่อน เนี่ยผมอัพไปก่อนเลยอันนี้คือวิธีการเล่นโซโล่สำหรับผมที่รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากที่สุดนะเพราะว่าเงินที่เราจะเก็บได้เนี่ยมันจะเยอะเนี่ยพอเขามาแล้วเนี่ยเขาเข้ามาหยุดอยู่ในระยะที่เราตั้งไว้แล้วอะ ผมก็วางยังไงก็ต้องวางตัวแรกแหละ แล้วผมวางแบบทุก unit ไปเลยตัวละครที่ทำ damage ได้สูงสุดในทีม อ่ะเนี่ยแล้วหลังจากนั้นผมก็เลือกที่จะ วาง buff คือตอนนี้มันยังคุมได้อยู่เห็นไหมครับแต่ว่าจะสังเกตได้ว่ามอนมันมีโอกาสเดินไปไกลหรือหลุดอะไรเงี้ยเราก็ต้องคำนวณเองแล้วที่ผมบอกอะ เราจะต้องคำนวณเองแล้วนะครับว่ามอนมันจะหลุดไหมอะไรยังไงอย่างเช่นผมว่าผมเอาชัวร์ดีกว่าผมยังไม่อัพเงินดีกว่าอะไรเงี้ยจริงๆมันสามารถไปอัพเงินได้นะแต่ว่ามอนมันมาเรื่อยๆเราเล่นคนเดียว ผมก็เลยเลือกที่จะโอเคนั้นเราขอฮาริเบล1ท่าก่อนละกันเป็น1ขั้นที่สามารถที่จะไป ยุ่งเกี่ยวกับเงินตรงนั้นได้ตอนนี้คือผมสบายใจแล้วเพราะมอนมันอาจจะยังไม่หลุดมาถึงตรงนี้นะ แต่ตอนนี้ผมกำลังจะทำ buff บนนะครับ เนี่ยพอผมทำ buff บนเสร็จผมรู้สึกว่ามอนมันไม่ผ่านมาแล้วผมก็เอาเงินกลับมา spend เกี่ยวกับตรง wave ของ unit money นะครับก็คือ unit เงินนั่นเอง แล้วถามว่าวิธีการอัพตัวผมอัพยังไงนะผมจะเลือก2ตัวหน้าหลังสมมุติผมวางอย่างเงี้ย ผมวางอย่างเงี้ยใช่ไหมผมจะเลือกตัวหลังสุดกับตัวหน้าสุดนะครับเป็นตัวหลักเพราะว่าตัวหน้าสุดมันคือตัวทำ damage ตอนที่มอนเดินมาถึงเลยตัวหลังสุดคือตัวทำ damage ตอนที่มอนอยู่จะหลุดแบบจะหลุดออกไปแล้วอะผมเลยรู้สึกว่ามันเป็น position ที่ดีที่สุดตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับหน้าหลัง เนี่ยตอนนี้มันเริ่มมีตัวแปลกๆมาแล้วผมก็ต้องมานั่งคิดคำนวณแล้วว่าผมจะไปอัพเงินต่อดี หรือผมอัพตัวก่อนดีผมรู้สึกว่าผมต้องอัพตัวเพิ่มอีก1ตัว เพื่อที่จะให้กันให้มอนมันแบบว่าไม่หลุดจากขอบเขตแบบเอาเวนดี้ไปอ่ะถ้ามันหลุดเวนดี้ไปผมต้องคิดแล้วว่าจะต้องทำยังไงต่อ จริงๆมันอันนี้มันไม่ใช่ทีมลง Infinite ผมนะ แต่ว่าผมมาลงให้ดูเฉยๆ เนี่ยเงินเหลือ 3,000 มันไม่รู้จะไปอัพอะไรต่อผมก็มาอัพเงินเนี่ยครับมันต้องเป็นการแบบคิดเอาเองคิดคำนวณเอาเอง วางเอาเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมี mechanic เล็กๆน้อยๆอยู่ แล้วถามว่าผมจะมาอัพ2ตัวนี้ให้เป็นขั้นสุดเหมือน2ตัวแรกไหมไม่นะครับผมจะอัพแบบเร่งไปให้ตัวหนึ่งมันแบบว่าให้มันถึงที่สิ้นสุดเลย ถามว่าเงินเหลือเท่านี้ไปอัพอันนี้ดีไหม อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นการตัดสินใจของคุณแหละว่าคุณเล่นแล้วคุณจะไปอัพเงินดีไหมผมไม่อัพ เพราะผมรู้สึกว่า ถ้าผมได้ฮาริเบลที่ skill มันข้ามไปอีกขั้นแล้วขั้นที่3อ่ะขั้นที่ EVO มาผมรู้สึกว่ามันจะสบายกว่านี้แล้วผมค่อยไปอัพเงินก็ได้เนี่ยเห็นไหมมันก็เหมือนใกล้จะหลุดแล้ว แต่มันก็ยังไม่หลุดนะครับ ถามว่า buff บนเนี่ย แม่ไม่ติดด้วยเนี่ย เพราะผมมัวแต่พูดนี่แหละ เบื่อจริง อัพใหม่ มึนไปหมดแล้วครับลี่น้องคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพราะว่าผมมาทำให้ดูด้วยไง เนี่ยมันเริ่มหลุดแล้วนะครับผมได้บอกแล้วว่าจะต้อง ควบคุมดีๆนั่นเอง เนี่ยแล้วบอสมันก็มาแหละ เนี่ยผมได้แล้ว ผมว่าสบายขึ้นเยอะ ผมก็จะกลับไปอัพเงินแล้วเพราะผมรู้สึกว่ายังไงก็ไม่หลุด แล้วก็จะมาเน้นตัวหน้าอีกที เนี่ยเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันผมว่าคือมันก็ไปได้เรื่อยๆและอาจจะต้องจัดทีมให้ดีกว่านี้หรือแบบว่าลองทีมของคุณเองอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยเห็นปะบัฟร้อยแล้ว เมื่อกี้ผมก็อัพพลาดนะครับมัวแต่พูดมัวแต่คุย เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกัน นะ สำหรับคลิปนี้ ผมว่าน่าจะได้ประโยชน์ ไปไม่มากก็น้อยนะครับถ้าสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมจะไปตอบนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย